สวัสดีค่ะชาววันเสาร์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งก็จะให้ผลในช่วงเดือนสิงหาคมทั้งเดือนค่ะการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นให้ดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายนะคะแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะส้มฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับ ชาววันเสาร์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าในการทำนายเนี่ยใช้การตัดวันเนี่ยที่6โมงเช้าก็จะตัดเป็นวันใหม่นะคะแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นตามท้องถิ่นนั้นๆก็จะเป็นวันใหม่นะคะซึ่งใช้หลักวันต่างๆตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะโอเคเริ่มกันที่ไพ่ในเรื่องของ การงานกันก่อนเลยนะคะ The Sun นะ The Sun หัวกลับค่ะ ส้มต้องบอกว่าในเรื่องการทำงานมีความกดดันบ้างในช่วงต้นเดือนนะคะ มีความกดดันบ้าง สี่เหรียญหัวกลับ The Sun หัวกลับเป็นเรื่องของอีโก้นะคะ เป็นเรื่องของลักษณะความคิดที่อาจจะมีความดื้อบ้างหรือมีอีโก้เป็นของตัวเองบ้างถ้าลดลงแล้วจะดีมากๆค่ะ นะคะ หลายๆอย่างมันมีความกดดันทั้งในเรื่องงานอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันเยอะมากเกินไปด้วยนะคะแล้วพลังงานความสดใสของเรามันมีน้อยมันเหมือนกับว่าพลังงาน มันถูกดึงไปใช้เยอะแล้วด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันมีความเครียดค่อนข้างเยอะ ช่วงกลางเดือนจะดีขึ้น นะคะ Strength กลางเดือนจะดีขึ้นนะคะกลางเดือนในเรื่องของการทำงานเราแข็งแกร่งขึ้นเราดูแลในเรื่องของงานได้ดีขึ้นอาจมีแนวโน้มความสัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพนะคะ เหมือนสุขภาพจะค่อยๆฟื้นด้วยงานมันก็เลยดีขึ้นด้วยมีแรงทำงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของคนที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูมอบตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีหรือดีลธุรกิจจะดีมากๆในช่วงกลางเดือนจะเข้ามาในช่วงกลางเดือนเลยนะคะมีสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงกลางเดือนมากๆอาจจะเป็นเจ้านายเก่าเด็กบางคนเป็นเจ้านายเก่า คนที่ดีลธุรกิจเก่าๆกลับมาให้โอกาสกลับมาให้งานให้เงินอีกอย่างเงี้ยนะคะดีมากๆคือต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะแอบมีอีโก้นะแต่ก็ยังมีคนที่แบบ support เราอะ support แล้วก็เข้าใจเราแต่ถ้าเกิดว่าเราลดอีโก้ลงมาอีกมันจะยิ่งดีต้องบอกแบบนี้เลยนะคะในช่วงกลางเดือนถึงแม้ว่าจะมี โอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามามากมายแต่ว่าเรานอนไม่ค่อยหลับอะนะคะไพ่9ดาบเรานอนไม่ค่อยหลับ เรารู้สึกว่างานมันเยอะอะ เราไม่ไหวอะเราเหนื่อยข้างใน มันเป็นอารมณ์เหนื่อยข้างใน มันมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราได้รับมามัน บางทีเหมือนไม่อยากได้มันเหนื่อยมันหนัก ธุรกิจการทำงานต่างๆมันเหนื่อยมันหนักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิด ภายในของเราเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเป็นลักษณะของความคิดความเครียดจนถึงขั้นเป็นโรค ซึมเศร้าทางด้านจิตใจก็พบแพทย์ดีกว่าต้องบอกแบบนี้เราจะได้มี คือเหมือนเราเป็นไข้หวัดอะเนาะเราไปพบแพทย์ไปทานยานะคะสภาพจิตใจก็จะได้ดีขึ้นแล้วก็พร้อมทำงานนะต้องบอกแบบนี้นะคะ หลายคนมีเรื่องนอนไม่หลับ มันบางคนมีเรื่องของธุรกิจที่เราอยากจะจบสุดท้ายเนี่ยในปลายเดือนเนี้ย น่าจะมีการจบกับธุรกิจอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อทำที่เหลือให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าไม่ไหวแล้ว อาจจะยกเลิกทำอะไรบางอย่างแน่นอนแต่มันก็ยังเหลือมันไม่ได้ยกเลิกทั้งหมดนะถ้าเป็นในเชิงธุรกิจคือยกเลิกอะไรที่ไม่ให้ผลกำไรหรือไม่ดีแล้วว่า จบดีกว่าเดี๋ยวทำอันที่เหลือให้มันดีดีกว่าแบบนี้ค่ะนะคะอันนี้คือไพ่10ดาบเป็นความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เหลือให้ประสบความสำเร็จหรือ อะไรที่มันไม่ดีที่มันหนักตัวที่มันแบบทำให้เรารู้สึกไม่เบาสบายนะคะมันทำให้ลดศักยภาพมันไม่ได้ทำให้แสดงศักยภาพออกมาในการทำงานเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่เอาพอดีกว่า จบดีกว่า นะคะอาจจะเป็นการไปเริ่มงานใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันประมาณนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายจะชัดเจนขึ้นเมื่อคุณเลือกที่จะ เริ่มใหม่ ในสิ่งที่ดีอ่ะส้มก็ต้องบอกแบบนี้นะคะนะซึ่งในการพิจารณาในเรื่องของการ เลือกจะทำดีไหมหรือไม่ทำดีเนี่ยนะคะในการดูดวงรวมก็อาจจะดูได้ไม่ชัดต้องบอกแบบนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นก็คือการดูดวงส่วนตัวจะชัดกว่าต้องบอกแบบนี้ นะคะเพราะว่าจะได้เทียบได้ว่า ทำที่เดิมหรือทำที่ใหม่อันไหนดีกว่ากัน <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคะ เอามาดูกันในเรื่องเงิน ในเรื่องงานก่อนงานที่เกี่ยวกับปศุสัตว์ นะคะการเลี้ยงสัตว์ต่างๆการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมเหล็กอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ดีหรือถ้าเป็นแพทย์เป็นแพทย์ที่เกี่ยวกับการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยดีมากนะแพทย์ที่เกี่ยวกับศัลยกรรมผ่าตัดนี่คือปังมากต้องบอกแบบนี้นะคะปังแบบ ปังเกินหน้าเกินตาอาชีพอื่นเลย <laughs> สำหรับชาววันเสาร์นะคะค่อนข้างถูกโฉลกกับดวงต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะมาดูกันในเรื่องเงิน เรื่องเงินของชาววันเสาร์นะคะในช่วงต้นเดือนเสียเงินไปกับเรื่อง การเดินทาง ลูกๆหลานๆสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะแต่จะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำการเก็บเงินไม่ง่ายค่ะส้มเข้าใจ ต้อง ผ่านมาทั้งเรื่องแรงกายแรงใจจะได้เงินอย่างที่ตั้งใจเอาไว้คุณตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อนำไปซื้ออะไรบางอย่างบางคนอยากซื้อรถบางคนอยากซื้อบ้านอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีการเก็บเงินได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารู้ว่าเราต้องการที่จะทำงานเพื่อไปทำมีเป้าหมายแบบเนี้ย ซื้อรถซื้อบ้านหรือทำอะไรให้ชีวิตตัวเองหรือให้ครอบครัว เขาจะมาส่งเสริมสนับสนุน เขาจะมาให้งาน เขาจะมาให้เงินโอ้ดีนะเนี่ย มี connection ที่ดีแล้วก็แบบพอรู้ว่าเราอยากจะทำแบบนี้เขาก็ support เราแบบเต็มที่นะคะ ขอให้คุณภูมิใจแล้วก็พอใจนะ ถึงแม้ว่าจะมีภาระต่างๆอีกเยอะนะคะ แต่ว่า เหมือนตัวคุณเองเวลามีคนดีๆเข้ามาแต่แอบไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าอาจจะคาดหวังไว้มากกว่านี้หรือเปล่า แต่เชื่อส้มเถอะว่าสิ่งที่คุณได้รับในวันนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ก้าวเดินต่อด้วยการที่ มองเห็นว่าสิ่งที่คุณได้รับมันคือ สิ่งที่คนอื่นเขาก็อยากได้ และคุณเองก็เคยอยากได้ไม่ใช่หรอ นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณ เห็นโอกาสนี้เป็นโอกาสทองนะคะ ยินดีไปกับมัน การที่จะได้สิ่งที่ดีมากกว่านี้ในอนาคต ก็คือการยินดีและขอบคุณในสิ่งที่ได้มาวันนี้ก่อน เพื่อที่จะเป็นการหล่อเลี้ยงจิตใจ เพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่ดีดึงดูดพลังงานดีๆมากกว่านี้ในวันต่อไปนะคะ ในเรื่องเงินนะคะ ในช่วงปลายเดือนมีเกณฑ์เสียเงินกับเรื่องอาการป่วยของเราเองหรือของคนรอบข้าง ประมาณนี้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาการแบบกระดูกอะเกี่ยวกับกระดูกอะหลังไหล่กระดูกการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุขภาพระวังอะไรบ้าง ส้มต้องบอกว่าสุขภาพชาววันเสาร์ต้องระวังเรื่องสุขภาพ เกือบทั้งเดือน เพราะว่างานมันเยอะ ทำงานเยอะแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วนอนไม่ค่อยหลับด้วย เพราะฉะนั้น หาอะไรที่ทำให้เราผ่อนคลายก่อนนอนเนาะ จะดื่มนมหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวนี้มันมีทริคมากมายนะคะ ให้นอนหลับนะคะ แล้วก็วอร์มในเรื่องของกระดูกสุขภาพอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ ดูแลสุขภาพจะได้ทำงานได้ยาวๆเนาะนะคะ มดลูกนะคะที่ต้องระวังสุขภาพเรื่องมดลูกนะคะ แล้วก็ เบาหวานนะ เบาหวานมาแรงนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ The Emperor หลังคอบ่าไหล่มาครบนะ Office Syndrome ค่ะ ต้องระวัง บอกแล้วบอกว่าให้วอร์มนะ อบอุ่นร่างกายออกกำลังกายหรือวอร์มก่อนทำงานนะ แล้วก็มากันถึงเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภจะมาจาก The Star คนมีชื่อเสียงผู้หญิง ดาราแบบนี้นะคะ หรือว่าชาวกลุ่มที่อยู่ใกล้ชิดเราก็ได้นะคะ แล้วก็โชคลาภจะมาจากชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือเป็นเลขที่มีคนเขียนให้ แล้วเราไปเห็น อาจจะเป็นเลขในขันน้ำมนต์ <laughs> เลขที่มีคนเขียนให้อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือมาจากชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ใกล้ชิดเราค่ะ เลขนำโชคชาววันเสาร์นะคะ ได้ 169 นะคะ 169 196 961 ประมาณนี้แหละค่ะ 96 นี่รู้สึกว่าเหมือนจะออกในวันอะไรมาแล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ นะคะ มาขึ้นในชาววันเสาร์อีกแล้วนะคะ 961 นะคะ มาดูกันสำหรับไพ่ Oracle นางฟ้า เห็นอะไรบอกอะไรอยากจะแนะนำอะไร ชาววันเสาร์บ้างนะคะ Archangel ชามูเอล สุขภาพ <laughs> มีแต่เรื่องสุขภาพอะ นะคะ เขาบอกว่าให้ดูแลสุขภาพเราและ มันเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์หรือคนที่อยู่กับเราด้วยอะ จงเข้าไปอยู่กับบุคคลที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันดีต่อสภาพจิตใจและร่างกาย จงทำงานในหมู่คนที่เรารู้สึกว่าทำแล้วทำให้เราไม่มี toxic จงไปอยู่ในหมู่คนที่ ไม่มี toxic และเราก็อย่าสร้าง toxic ให้ตัวเองด้วยอะค่ะ รวมถึงดูแลทั้งสุขภาพใจ สุขภาพกาย ด้วยใจเป็นประธานเนาะนะคะ แล้วก็ร่างกายด้วยอย่าใช้หักโหมเกินไปค่ะ check up สุขภาพใจสุขภาพกายบ้างอย่างที่ส้มบอกไปว่า ถ้าใจมันไม่ค่อยโอเคมากๆแล้วต้องหาคุณหมอแหละประมาณนี้เลยนะคะ Chosen นะคะ คุณโชว์ความสามารถพิเศษความสามารถดีๆของคุณออกมานะคะ เป็นความสามารถพิเศษความสามารถดีๆที่คุณอาจจะลืมไปแล้ว ลองเอากลับมาทำไหม มาทำเป็นงานเสริมไหม หรือว่ามาเสริมงานที่คุณทำไหม สิ่งที่คุณลืมไปแล้วแต่เป็นความสามารถพิเศษที่คุณมี มันอาจจะทำให้คุณเป็นที่ยอมรับหรือได้มีงานเสริมเงินเสริม บางทีงานเสริมมันอาจจะกลายเป็นงานหลักในอนาคตก็ได้อะค่ะ เพราะไพ่บอกเลยว่าคุณมีความสามารถพิเศษที่ผู้คนอะชอบ และผู้คนพร้อมที่จะแบบ จ่ายหรือยอมรับ หรืออุดหนุนอะเมื่อคุณทำมันเป็นอาชีพนะคะ Archangel ไมเคิลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทวดาไมเคิล ความแข็งแกร่ง ในใจ ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและจิตใจความเข้มแข็งอะค่ะ ไม่แสดงออกด้วยความแข็งกร้าว แต่ให้เข้มแข็งภายในใจ นะคะ มุ่งมั่นในเป้าหมายในความสำเร็จ นะคะ เข้มแข็งที่จะทำ มีความสม่ำเสมอที่จะทำ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอนเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ถ้า ไม่สู้ก็คือ มันก็คือจบตอนนี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณตั้งใจที่จะสู้แล้วทำให้เต็มที่ ยังไงก็สำเร็จแน่นอนต้องบอกแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะ ขอให้ชาววันเสาร์ทุกคนนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ